หลังคาไม้ไผ่นะคะ ใช้กันฝนไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เราใช้กันฝนนะคะ คือแผ่นสีดำๆนี่แผ่นสีดำๆนี่นะคะ ก็คือแผ่นพลาสติกค่ะ ใช้เป็นอเนกประสงค์ทั่วไป เป็นปูรองบ่อนะคะ ปูทางเดินปูอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้เป็นอเนกประสงค์แต่มันมีความหนาหน่อยนะคะ อายุของหลังคาไม้ไผ่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมไม้ไผ่ก่อนนำมาใช้นะคะ การใช้หลังคาไม้ไผ่นะคะ ก็มีข้อดีนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะ save cost แบบเรานะคะ แล้วก็ดูสวยงามนะคะ แต่มันก็มีสิ่งที่เราต้องทำก่อนนำมาใช้นะคะ นั่นก็คือการรักษาเนื้อไม้ไผ่ให้อยู่นานนะคะ อยู่ยาวนานมันก็จะดีกับเราเนาะ ซึ่งดิฉันนะคะก็ได้ไปสรรหาความรู้นะคะ มาจากหนังสือไม้ไผ่นะคะสำหรับคนรักไผ่นะคะ จะสรุปสั้นๆให้ฟังนะคะ ก็คือตัดไม้ไผ่มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำไปแช่น้ำนะคะ แช่อย่างน้อย 3 วันนะคะ แต่ดิฉันนะคะก็แอบเพิ่มน้ำยารักษาเนื้อไม้นะคะ แล้วก็น้ำยากันปลวกกันมอดนะคะ เข้าไปในเนื้อไม้ไผ่ด้วยนะคะ ในระหว่างการแช่นะคะ เราจะแช่ไม้ไผ่นะคะ เพื่อทำลายมันจะมีสารพวกแป้ง พวกน้ำตาลอยู่ในเนื้อไม้ไผ่ค่ะ มันเป็นอาหารของแมลงนะคะ พอเราแช่แล้วมันก็หมดไปนะคะ แช่อย่างน้อย 3 วันนะคะ แล้วมันหมดไปแล้วมันก็จะทำให้ปัญหาปลวกมอดอะไรแมลงต่างๆ ที่จะมาแทะไม้ไผ่ของเรานะคะ หมดสิ้นลงนะคะ หรือเบาบางลงนะคะ และในหนังสือนะคะก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าถ้าเราเอาไปปิ้งเนี่ยมันจะทำให้เนื้อไม้เนี่ยแข็งแรงนะคะ แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการปิ้งนะคะมันก็จะเหมาะกับการทำหลังคานะคะ เพราะว่าเราต้องการอะไรที่ทนนะคะ และอยู่ได้นานนะคะ ใดๆก็คือดิฉันไม่ใช่กูรูด้านไม้ไผ่นะคะ ผิดถูกแจ้งกันได้ ผิดถูกคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ